สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ Power Amp นะครับ NPE นะครับ LDA นะฮะสภาพนางฟ้ามากสภาพ 99% นะครับเครื่องนี้นะครับสภาพ 99% เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์ได้นะครับใช้ไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้นะครับสภาพคือใหม่เลยนะครับนี่ฝาหลังสวยๆนะครับ มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับตัวนี้นะครับขนาดเครื่อง 2U กล่องก็ลึกพอสมควรนะครับนี่ครับต่อขั้วลำโพงนะครับสายไฟเดิมฟิวเดิมนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ไว้ทำเสียงตามสายนะครับฝั่งนี้ไว้ต่อลำโพงนะฮะขออภัยครับฝั่งนี้ไว้ทำเสียงตามสายนะครับฝั่งนี้ไว้ต่อลำโพงนะครับผมนะ ต่อ15ได้2ดอกนะครับ12ได้2ดอกรวมแหลมด้วยนะครับต่อรวมแหลมได้นะครับ horn ได้ horn ถ้าเป็น horn 16โอห์มต่อได้4ดอกนะครับ นะต่อได้4ดอกถ้าเป็น horn 16โอห์มนะครับผมนะถ้าเป็น horn 8โอห์มต่อได้2ดอกนะครับผม volume ปกติสวยงามนะครับพัดลมจะอยู่ด้านข้างนะครับนี่นะครับ เอาไว้หาเสียงงานประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆได้เสียงดีครับไม่จี่ไม่ฮัมเพราะว่ารุ่นนี้ราคามือแรกเกือบ 6,000 บาทเลยนะครับราคามือแรกเกือบ 6,000 บาทเลยนะครับตัวเครื่องก็จะลึกๆนะครับตัวเครื่องลึกมากนะครับสวยงามนะครับหลุดมัดจำครับเครื่องนี้หลุดมัดจำใกล้ปีใหม่แล้วปล่อยออก 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับเครื่องนี้หลุดมัดจำท่านไหนสนใจก็โทรเข้าที่ไรที่ 080-009-1699 ได้นะครับหรือแอดไลน์จาก ID เบอร์โทรได้เลยนะครับราคานี้สวยงามนะครับราคานี้สวยงามมากสำหรับท่านไหนที่สนใจก็เชิญเลยนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกทางกัมพูชาถ้าจะโทรมาเนี่ยนะครับแนะนำให้ถ้าพูดไม่ชัดนะครับเพื่อนสมาชิกแนะนำแอดไลน์มานะครับแอดไลน์มานะครับแอดไลน์มาหาผมแล้วกันเนาะมันจะได้ ติดต่อกันง่ายนะครับผมบางคนพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่าบางคนก็พูดชัดอยู่นะครับ 2,500 บาทนะครับราคานี้สวยนะครับราคานี้สวยเลยนะครับ ให้ใครที่โอนก่อนให้ก่อนไม่รับจองแล้วนะครับเพราะว่ามัดจำก็ผมก็กินมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ 2,500 แล้วกันนะครับ 2,500 รวมส่งแบบโอนเงินครับผม